ก็วันนี้นะครับอัดละครไม่ทันนะก็ดูเป็นละครสั้นขายขำกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้จะขำไหมนะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมใช้จักรยานในการรับชมแล้วก็คำเตือนอย่าดูตอนทานอาหารนะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ไปดูกันเลย วันนี้หิวจริงๆเลย มาทานอาหารที่เดอะคาเฟ่ฟาร์มดีกว่า ได้ข่าวว่าที่นี่ของกินน่าทานเยอะแยะมากเลยแฮะ อย่างแรกก็กินเป็นเนื้อราคาถูกๆที่อร่อยก็แล้วกันนะ อร่อยชะมัดเลยแฮะ ต่อไปตามด้วยสเต็กเนื้อละกัน เป็นสเต็กที่อร่อยที่สุดเลย นี่จิ้มน้ำจิ้มสักหน่อย หืม อร่อยชะมัดเลยแฮะ เมนูต่อไปกินเป็นอะไรดีนะ อ๋อ กินเป็นบาร์บีคิวดีกว่า วันนี้ไม่อิ่มไม่กลับ กินหมดละตบท้ายด้วยนมดีกว่า พอกินนมเสร็จกลับบ้านดีกว่าเราเริ่มอิ่มแล้วแฮะ เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้เราอ้วนๆแฮะ ไปดูกระจกสักหน่อยดีกว่า หรือว่าเราคิดไปเอง ก็ไม่น่าจะคิดไปเองนะ ก็รู้สึกว่าอ้วนมากกว่าเดิมซะอีก ต้องไปดูกระจกหน่อยแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห นี่มันฮิปโปสมมาเกิดหรือเปล่าเนี่ย อ้วนท้วมขนาดนี้ โอ้โห ฉันกินไปเยอะมากเลยนะ ไม่น่าแหละทำไมถึงอ้วน หรือว่าเราท้องกันนะ ใช่ เราต้องท้องแน่ๆเลย ต้องไปตรวจสักหน่อยแล้ว อ้วนขนาดนี้เราไม่เคยกินเยอะนะ โอเค ฉันไปหาหมอดีกว่า หมอจะได้ตรวจว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อะไรนะคะคุณหมอ นี่มันเรื่องจริงเหรอคะเนี่ย
จริงครับ ผมอัลตราซาวด์อยู่แล้ว มันไม่เจอเด็กเลยนะครับ
เป็นไปไม่ได้นะคะหมอ โอ๊ย ฉันปวดท้องแล้ว ไม่ไหวแล้วหมอ
โอเคครับ งั้นถ้าคุณไม่ไหว แบ่งเลยครับ แบ่ง
เอ๊ะ นั่นไง ออกมาแล้ว เอ๊ะ แต่ทำไมมันเปียกๆแฮะ เอ๊ะ ทำไมลูกฉันตัวเล็กขนาดนี้ฮะ คุณหมอคะ เกิดอะไรขึ้น ลูกฉันออกมาหรือยัง
ออกมาแล้วครับ แต่มันไม่ใช่ลูกนะครับ มันคือ อุจจาระครับคุณ